สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะทำการเปิดนะครับ ถุงที่อบไว้นะครับ เพราะว่าอันนี้ผมอบไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ประมาณนี้นะครับ ผมจำวันชัดแน่ชัดไม่ได้ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบ นะครับ วันที่ ยี่สิบ นะครับ ก็มาเปิดปรับสภาพก่อนนะครับ แล้วก็จะคุมไว้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็ สภาพนะครับ สดชื่น มากนะครับ โอ้ย สดชื่นสดใสเขียวชอุ่ม อันนี้คือ Florida Bauety นะครับ Florida Bauety ไม่มีอาการของความด่างเลย แม้แต่ต้นเดียวนะครับ แม้แต่นิดเดียวนะครับ ทุกต้น เขียวสดใสทุกต้นเลยทีเดียว นะครับ ที่เห็นมันอาจจะเป็นด่างๆนะคือมันเป็นคราบน้ำนะครับ กล้องอาจจะจับไม่ค่อยชัด นะครับ แต่จริงๆแล้วไม่มีความด่างเลย สักนิดเดียวนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ ถึงเขาจะไม่ด่างเราก็เลี้ยงกันต่อไป นะครับ ปึ๊บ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 คิดดูก่อนนะครับว่า จะขายเป็นก้ามกุ้งลุ้นด่างไหม ผมคง คงถ้าจะขายคงขายเป็นก้ามกุ้งเขียวแหละครับ อืม แต่ตอนนี้ ยังไม่มีโปรเจกต์ขายนะ ยังจะเลี้ยง เลี้ยงไปก่อน นะครับ เอามาให้ดูนะครับ อันนี้คือ นับจากวันที่ได้นะครับ แล้วก็เอามาลงอนุบาลนะครับ เอามาลงอนุบาลก็ นี่แหละครับ อีกวันสองวันนี้ก็ครบหนึ่งเดือนพอดีนะครับ โอเค ประมาณนี้ สวัสดีครับ อันนี้ก็ นะครับ ครบหนึ่งเดือนนะครับสำหรับ เราอนุบาล Florida Bauety นะครับ ตอนนี้ ก็ ถึงเวลาที่ต้อง นะครับเปิด แล้วก็เอามาใส่กระถางนะครับ ตอนนี้อุปกรณ์ที่ผมจะ ใช้ในการอนุบาลก็จะมีในส่วนของกระถางเล็กนะครับอันนี้น่าจะเป็นสองนิ้วหรือ สองจุดห้า นิ้วผมไม่แน่ใจนะครับก็ขนาดนี้นะครับ ก็จะมีตรงนี้แล้วก็ มีขุยมะพร้าวนะครับแช่น้ำอันนี้ผมแช่ไว้แค่สองวัน นะครับ เปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับเปลี่ยนน้ำออกทุกวันนะครับ แล้วก็มีเพอร์ไลท์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเพอร์ไลท์ นะครับ อันนี้ก็ผมจะใส่ไปเล็กน้อยนะครับให้เขามีอาหารไม่รู้จะผิดสูตรหรือเปล่าแต่เนี้ย จะใส่ นะครับ ออสโมโคสไปด้วยนะครับอันนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ อ ตัว ต้นอนุบาล Florida Bauety อันนี้ผม เปิดถุงนะครับ ไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเองนะครับ อันนี้ เปิดถุงไว้นะครับแล้วก็ จะออกมาแบบเต็มที่เพราะว่า ก่อนหน้านี้ผมก็เปิดเปิดไปแล้วแหละให้เขา โดนอากาศนะครับ ไปแล้วแล้วก็อบใหม่นะครับ ก็ นะครับอย่างที่เห็น ทุกต้นสดชื่นนะครับ และก็ เขียวนะครับ เขียวขจีนะครับผมไม่มี ร่องรอยของความด่างเลยนะครับ <laughs> นะครับอันนี้คือเขียวทุกต้นนะครับ อันนี้คือรับมาในนามของลุ้นลุ้นด่างนะครับ แต่ที่ได้มาก็คือ มันไม่มีให้ลุ้นเลยครับมันเขียวทุกต้นเลยนะครับไม่เป็นไรนะครับ โอเค สำหรับต้นที่ผมแยกใส่กระถางไปแล้วนะครับ อย่างต้นสองต้นนี้ก็ผมจะแค่เติมออสโมโคสไปนะครับจะไม่ยุ่งอะไรกับเขา นะครับ นี่ นะครับ ผมก็จะมา แยกอนุบาลแค่ต้นที่อยู่ในกระบะแบบนี้นะครับ โอ เค เดี๋ยวเรามา ผสมวัสดุนะครับ มันต้องเยอะเปล่าวะ ก็ ก็นี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่จะ แยกอนุบาลนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันต้องใช้สัดส่วนเท่าไหร่โอเคไม่เป็นไร มันก็คงไม่ยากหรอกนะ นะครับ นะครับ แล้วก็ เพอร์ไลท์นะครับ แล้วก็ใส่เพอร์ไลท์เข้าไป กะกะเอานะฮะมัน ไม่ค่อยละเอียดอะไรมาก ให้มันโป่งๆ อันนี้น่าจะได้ละนะครับ นะครับก็ นะครับ ใส่กระถาง ปึ๊บ เราก็จะทำการ อันนี้ก็คือจะใช้มือล้วนๆเลยนะฮะ ฟอส่งฟอเซป อุปกรณ์อะไรไม่มีครับรากเขาเดินดีมากเลยนะฮะ อันนี้รากเดินดีมากเลย รากเดินดี นะครับเดี๋ยว ผมจะ ใส่ปุ๋ยรองไปก่อน อันนี้น่าจะจะจะใส่ขุยมะพร้าวผมจะใส่แค่ในส่วนของประมาณ หนึ่งส่วนสามนะครับของกระถาง แล้วก็ใส่ปุ๋ยลงไปสัก สามสี่เม็ดนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดูราก รากดีมากเลย โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ไม่ต้องกดมากนะครับแค่ให้มันแบบ เป็นระเบียบเรียบร้อยแค่นั้นเองนะครับ นะครับกดตรงขอบขอบนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็จะใส่ออสโมโคส ด้านบนอีกสัก สองสาม เม็ดนะครับ อ่า สามสี่เม็ดแล้วกันนะครับประมาณนี้ โอเค ได้หนึ่งต้นละนะครับ เราก็จะ ทำไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิม ใส่สัก หนึ่งส่วนสาม ของกระถางนะครับ แล้วก็ ออสโมโคส สามสี่ห้าเมตรนะครับ ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ ล้วง นะครับประมาณนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าดำสุดท้าย เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยนะฮะ โอเค โอเคครับ เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวจากนี้ไปเราก็จะใช้ฟอกกี้ฉีดนะครับ พรมน้ำนะครับ แล้วก็ จะเอาเข้าในถุงอบนะครับ อีกสัก หนึ่งคืนนะครับ แต่ว่าเข้าถุงอบเที่ยวนี้ เราจะไม่ปิดปากถุงสนิทนะครับ ให้เขารับอากาศภายนอกนะครับ ให้เขาปรับสภาพนิดนึง เพราะว่า ต้นไม้พวกนี้ นะครับ เขายังไม่เคย โดนอากาศภายนอก เขาอบอยู่ใน ในในถุงที่ปิดนะครับ ในส่วนของการคายน้ำอะไรพวกนี้ เขายัง ยังปรับสภาพไม่ได้ ถ้าเกิดเราเอาให้เขาตั้งโดนอากาศที่แบบ เปิดเลยเนี่ย เขาอาจจะเฉาได้นะครับ เพราะว่าเขาจะคายน้ำแบบ คายน้ำออกแบบไม่ไม่มีการปรับสภาพนะครับ ช่วงแรกๆมันอาจจะเฉา นะตอนนี้คือเราจะให้เขาปรับสภาพก่อน นะครับผม โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ ยังไงก็ ฝากติดตามหน่อยนะครับผม ถ้าแวะผ่านมานะครับ ก็สามารถกดติดตามได้ที่ช่องบอใบไม้อารมณ์ดีนะครับ แล้วมา update กันนะครับ หลังจากนี้น่าจะจะประมาณสักสองเดือนนะครับผมจะมา update ให้ดู นะครับผม สวัสดีครับ